สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยครับ อยู่กับผมนะครับ Fury Anderson วันนี้อยู่ในเกม Ben เท็น Protector of Earth นะครับ part ที่ เก้า นะครับ โอ้โห จะไปรัวๆด่านถัดไปครับเซียเทิลนะครับ เอเลี่ยนเอ่อวัชพืชนะฮะโตเต็มเลยนะครับ แล้วก็ต้องไปปราบวัชพืชกันหน่อยแล้วนะฮะ เข้าเมืองครับ มาแล้วรัสบักเก็ตอืม อู้โอ้ครับยิงใหญ่
That thing is huge!
It looks like whatever's been spreading all these plant pods around has taken root at the top of the city.
ดูเหมือนอะไร ก็ตาม แต่ตอนนี้มันน่าจะ แพร่ไปทั่วแล้ว แล้ว ก็ ลากไปขึ้นอยู่บน
And I'm supposed to fight that?
หัวเหรอ แล้วผมต้องไปฟัดกับมันเนี่ยนะ
Think of it as revenge for every vegetable you've ever been forced to eat.
คิดว่าเป็นการแก้แค้นเอ่อ พืช ที่นายถูกบังคับให้กินแล้วกัน
It's payback time.
เอาดีได้เวลาฮีโร่ อัปเกรดออนดิทิกนะครับ แล้วก็ โอเค บูทนะครับ โห อะไรเนี่ย ลูกมะกอก ถั่ว อ๋อ อุ้ย ไข่ มาแล้วครับ แมคคาเดเมีย โอ้โห จอยสัน จอยสัน อุ้ย ข้างในอะไรเนี่ย ลูกกระแปง เออ ดุกดิก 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 โอ้ย ตัวพานั้นนี่ว่า โอ้ ตัวเลอะเลย โอ้โห น้ำลายยืด ตัวยังใหญ่ โอ้โห แล้วสู้เลย ให้ตายเถอะ โอเค ต้องเป็น
I knew everything revolved around me.
แคนนอนบอลครับ จะไว จะไวไหม ไม่ไววะ เดี๋ยว ต้องพึ่งความ ถ้าเรา โอเค โอเค เฮ้ย ชุบ ไม่โดนหรอก อืม อืม โดนไหม อืม ไม่โดนครับ คิดใหม่ โอเค ได้เวลาคิดใหม่ มา ความ เพียงใส่มาดิ อืม อืม ไม่โดนเลยว่ะโอเค ต้องพึ่งความเร็วแล้วครับ มา อืม อืม โดน โอ้ย เจ็บ อืม โอ้ย เจ็บ เฮ้ย ชุบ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 บล็อก โอ้โห โดนว่ะ ถอยมา ถอยมา เฮ้ย ชุบ เร็วไม่พอครับ ต้องเร็วกว่านี้ โอ้ย หืม อืม กัน เฮ้ย กัน โอเค เฮ้ย กัน กัน โอเค อืม อืม เหมือนจะยาก แต่ก็พอได้อยู่ โอเค ถูกตัวแล้วครับ เห็นบอล มา ขอกระแทกหน้าหน่อยดิ อืม เร่งเครื่อง อืม มา เร่งอีกทีนึง หืม หลบไปแล้ว มาดิ เฮ้ย กัน ยังไม่ตีกันโอ้โห เสือกตีเรากูไปกัน เฮ้ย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  อืมอืม อืม โอ้ยโดน เฮ้ยโหมาแล้ว โอ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ย มาไปเลย เอาล้มหลายทีแล้วนะอือโอ้โห เฮ้ยอือโอ้โหกันไม่อยู่อ่ะ มันกันไม่ไหวเลยครับ เฮ้ย เฮ้ยอืมโอเค เฮ้ย กัน โอเคกันไว้อ๋อ อืมอืม อืมอืมหือ เฮ้ยอย่าอีกลูกนึงเรียบร้อย กันได้บ้างไม่ได้บ้างมา มาขึ้นแรม มาใกล้ๆเลย ขอเบิร์นเครื่องหน่อยนี้อืม ไปแล้วอืมซิง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอืมอะไรอะ โอ้ยโห ฮึบ โอเคกัน ฮึบเฮ้ยฮึบ เฮ้ยโอ้โห ทำไงกันได้วะ เฮ้ยโอเค โอ้ยโอ้โหจะเก็บเลือดหน่อยเฮ้ย กัน เฮ้ยกันอืม ได้อยู่ อืม อืม โอ้โห โอ้ยโอ้โห เฮ้ยโอ้ยอืม เอาเว้ย โอเคว่ามา โอเคกันอืม แทงหน่อยดิ โอ้โหกันไม่ได้วะครับโดน ยังไงก็โดน อืม ไป แคนนบอล เร็วลูก ไปไหนแล้ว อยู่ไกลจังวะ อย่าพึ่งอย่าพึ่งหายมึนอืมขอเร่งเครื่องหน่อยอืมสามเหลี่ยมอืมเกือบแล้ว เด้ง สี่เหลี่ยม อืมกระแทกหน้าโอ้ อืมสามเหลี่ยมอืมอย่าพึ่ง งับ อืมสี่เหลี่ยม เรียบร้อยครับระเบิดพลัง เอือ อิชบาร์เรียบร้อยครับ โอ้โหไม่ กำจัดวัชพืช แรงเอโอ้โห เรียบร้อยครับ
Yeah, sweet!
หวานแจ๋ว
Another Omnitrix crystal.
ได้แล้วออดิทิก
Let's see who I've got now.
ดูดีได้อะไร มาแล้วครับ เรียบร้อยลิขสิทธิ์มาแล้ว กูโดนอีกแล้ว วายวายครับ อืมงอกเม็ดมะกอก อืมฉีกกระชาก อืมแหว วายวาย ต้องทำเสียงไหม
Oh yeah,
โอ้เย่
I'm a mean green butt-kicking machine.
ตัวเตะตูดขีเขียว
Of course! That plant monster must have been charged up by Wildine's D N A.
ไอ้สัตว์ประหลาดเนี่ยนะ เอา จากไววายดี
This can't all be a coincidence.
เอ็นเอ ไม่
Why are all of our bad memories suddenly coming back to haunt us?
เป็น เหตุบังเอิญแน่ รู้สึกว่าลางร้ายๆมันจะกลับมาหลอกหลอน
Unfortunately,
เราอีกแล้วนะปู่
the evidence all points to one individual.
อืมเสียใจด้วยนะ รู้สึกว่าจะชี้ไปที่เดียวเท่านั้น โอ้ เวลส์แกกอืม ใช่เลย ไอฉากนี้จะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
Why?
ทำไม
Why am I surrounded by utter incompetence?
ทำไม ต้องอยู่รอบไอ้พวกไร้ประโยชน์
Valuable crystals I stole from the Omnitrix so that the Tennyson boy would be destroyed!
ฉัน อุตส่าห์สละค ริสตัลที่มี ค่า เพื่อที่เทนนิสันมันจะโดนทำลาย
Miserable peons that I so generously entrusted with those crystals
แต่ ด้วยเหตุผลไร้ ประโยชน์ ทำให้คริสตัลที่ฉัน
are unable to do anything but fail me!
อุตส่าห์ทนุถนอม เอาไปทำอย่างนั้นทำให้มีแต่ผิดหวังเฮ้ย ไอ้คุณกระป๋องไอ้ไก่
You, however, have done well.
แก ถ้าแกทำได้ดีแล้ว ก็
Retrieving the Null Void Protector was invaluable.
ในเมื่อการกอบกู้เครื่องเปิดประตูมิติเงามันสำคัญมากแล้วก็
Simply return to me the final item I need to complete my plans,
ไปทำงานชิ้นสุดท้ายให้ฉันเพื่อ ที่แผนของฉันจะได้ ลุล่วง
and you will have both the Omnitrix and the boy to do with what you will.
และแกจะได้ เศษออมนิ ทริกและก็ไอเด็กนั่นเจ้าเทนนิสัน เท่าที่เจ้าอยากได้ เงยกดฟรีสครับ นี่ครับบายบาย restore เข้าสู่ออมนิทริกแล้วครับ New Character Unlock ครับ โอ้โห Extra Menu โอเค เรียบร้อยเช็คครับ ได้ตัวใหม่มาแล้วครับบายบาย โอเคเสียเทลเรียบร้อย ไปดู next location ครับ Yellowstone ครับ โอเค ไปกันต่อกับ part หน้าครับสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ